สวัสดีเพื่อนๆชาวราศีธนูที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับทิพย์ในช่องทาโร่ออราเคิลนางฟ้าทิพย์กันค่ะสำหรับชาวราศีธนู นับแบบโหราศาสตร์ไทยเกิดตั้งแต่วันที่ 16 ธันวาคมไปจนถึงวันที่ 14 มกราคมนะคะ วันนี้มาดูดวงกันนะคะเพื่อนๆเหนื่อยใช่ไหมท้อใช่ไหมมามูเตลูกันนะคะเพื่อนๆมาดูกันที่ location นะคะที่ซ่อนอยู่เมื่อถูกเผยออกมาคุณจะพบกับปาฏิหาริย์ในเรื่องใดนะคะวาสนาบารมีของคุณโดยไพ่ location นะคะมาดูกันนะคะ และไพ่นิยมมูนะคะเพื่อนๆมาดูกันนะคะว่าคุณจะพบสิ่งใดที่จะเกิดขึ้นปาฏิหาริย์เรื่องราวดีๆใดจะเกิดขึ้นวาสนาและบารมีของคุณนะคะ มาดูด้วยไพ่ location ก่อนเลยนะคะ เพื่อนๆท่านใดที่เข้ามารับชมรับฟังขอให้น้อมรับเอาแต่พลังงานดีๆรับเอาแต่พลังงานบวกๆไปนะคะอันไหนไม่ดีต่อใจไม่ต้องรับออกไปนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ <coughs> location ใดที่ซ่อนอยู่เมื่อถูกเผยออกมาคุณจะพบกับปาฏิหาริย์ในเรื่องใดคะ โอ้โหการมีปัญญาแสงแห่งปัญญาของคุณเฉิดฉายเจิดจรัสเป็นบุคคลที่ฉลาดรอบรู้และเรียนรู้กับการที่จะอยู่เป็น ไพ่ ฤาษีนะคะไพ่การนักบวชนักพรตก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะการดำรงตนอยู่ในความ สงบนะคะเพื่อนใช้ปัญญามากกว่าที่จะใช้อารมณ์นะคะเพื่อนๆ เขาซ่อนอยู่ตรงนี้นี่เห็นไหมคะ ที่บอกว่า location ใดที่ซ่อนอยู่และนี่แหละนะเขาเผยขึ้นมาออกมาให้เห็นนี่คือเป็นไพ่ The Hermit นะคะเพื่อนๆนี่จริงๆก็จะมองไม่เห็นอะไรนะคะนี่ ปัญญาของคุณเป็นผู้ที่ฉลาดและรอบรู้เรียนรู้กับการที่จะอยู่เป็นเรียนรู้กับการที่จะนิ่งสงบมากขึ้นเติบโตมากขึ้น และปัญญาของคุณจะจัดการกับทุกสิ่งได้นะคะเรียนรู้กับการใช้ปัญญาของตนแก้ไขกับทุกสถานการณ์กับทุกอุปสรรค เรียกได้ว่าเป็นคนที่มีปัญญาดีรอบรู้และเอาตัวรอดได้เสมอกับทุกสถานการณ์ การเปลี่ยนแปลงกระทันหันฉับพลันทันด่วนนะคะ The Tower นะคะ การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้มาดูกันการเปลี่ยนแปลง ค่ะจะหมายถึงเปลี่ยนแปลงจากการที่คุณ ร้ายกลับกลายเป็นดีนะเพื่อนๆคือทำนองที่ว่าเมื่อรู้เหตุการณ์สิ่งที่ไม่ดีจะมาเกิดขึ้นคุณเรียนรู้กับการที่จะอยู่เป็นโดยการ ใช้ปัญญาในการแก้ไขกับทุกสถานการณ์แก้ไขกับทุกปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะเพื่อนๆ บางทีอาจจะหมายถึงว่าคุณอาจจะ ชอบเรียนรู้คืออยู่เป็นเข้าเมืองตะหลิวหลิวแล้วตามเป็นคนที่รักสันโดษเป็นคนที่ชอบโดดเดี่ยวก็ได้แม้ว่ามีปัญหาหรืออุปสรรคก็จะปลีกวิเวกออกมาแล้วก็คิดวิเคราะห์ไตร่ตรองโดยใช้ปัญญาของตนในการจัดการกับทุกปัญหาแล้วไม่ใจร้อนนะคะและการเปลี่ยนแปลงเร็วมากกระทันหันมากเรื่องใดอีกนะคะ การเปลี่ยนแปลงผู้ที่ให้นะคะสำหรับ6เหรียญนะคะเพื่อนๆ นะคะ6เหรียญ พลังงานของการแบ่งปัน พลังงานของการเป็นผู้ได้ให้ เดี๋ยวดูอีกทีว่าหากว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ หากคุณเรียนรู้จากการที่จะช่วยเหลือผู้อื่นโดยใช้ปัญญาในการช่วยเหลือผู้คนจะทำให้คุณไม่เดือดร้อนนะคะ โอ้ยแอบทำอะไรสุ่มเสี่ยงนะคะเพื่อนๆเพราะว่า7ดาบขึ้นมา <laughs> ไม่ได้หมายถึงว่านี่คือ7ดาบนะคะการแอบทำขโมยทำหรืออาจจะหมายถึงเกี่ยวเนื่องกับกฎหมายร่วมด้วยก็ได้หรือบางทีจะหมายถึงคุณเองจะงานล้นมือในช่วงเวลานี้จะเกิดการเปลี่ยนแปลง กระทันหันยังหมายถึงว่าคุณเองอาจจะได้ผลประโยชน์มากกว่าฝ่ายตรงข้ามการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้แต่ว่าต้องใช้ปัญญาของตนในการ เอาปัญญาของตนมาจัดการในเรื่องของการงานได้เป็นอย่างดีนะคะการเปลี่ยนแปลงมันอาจจะแบบจากร้ายกลับกลายเป็นดีเลยบางทีคุณอาจจะหมายถึงว่างานเยอะงานมากหรือว่าอาจจะ แอบทำงานอะไรบางสิ่งหรือว่าคุณอาจจะ เรียนรู้กับการที่จะอยู่เป็นไม่เอิกเกริกเกี่ยวกับการ ได้มามั่งมีรุ่งเรืองหรืออะไรแบบนี้นะคะ อาจจะเติบใหญ่มากขึ้นไม่ชอบโอ้อวดไม่ชอบอะไรแบบโอ้จะจัดการทุกอย่างได้นะคะเพื่อน strength นี่นะคะ location นี้ดีมากนะคะ Infinity เลยพละกำลังของคุณนะความเข้มแข็งความแข็งแกร่งอะไรที่ยากอะไรที่หินสักแค่ไหนกันจัดการของคุณจัดการได้กับทุกอย่างนะคะแก้ไขกับทุกสถานการณ์ด้วยปัญญาของตนและก็ด้วยความที่คุณ เป็นบุคคลที่เข้มแข็งนะคะ strength เนี่ยนะคะ เข้มแข็งไม่พอและจัดการกับทุกอย่างได้เป็นอย่างดีด้วยปัญญาของตนด้วยด้วยพละกำลังของคุณด้วยอีกต่างหากนะคะดูเหมือนว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะเปลี่ยนแปลงเป็นทางที่ดีแต่ว่า มันยังหมายถึงว่าคุณเองอาจจะต้องพิชิตกับเรื่องของอุปสรรคของคู่แข่งที่มีคู่แข่งเราจะได้ซึ่งผลประโยชน์นะยังหมายถึงว่าคุณเองอาจจะได้ผลประโยชน์มากกว่า ในทางลับๆที่ไม่อยากไม่เปิดเผยข้อมูลในเรื่องของการงานอะไรแบบนั้นก็ได้นะคะอาจจะแอบทำ แอบรุ่งเรืองเงียบๆอะไรแบบนี้นะคะ การเริ่มต้น นั้นแปลว่าคุณจะโชคชะตาของคุณจะเปลี่ยนแปลงไปในรูปแบบของการงอกใหม่งอกเงยใหม่ได้เริ่มทำอะไรใหม่ๆมีโอกาสเรื่องราวใหม่ๆนี่คือ Ace of Wands นะคะพลังงานของหนึ่งคทาหนึ่งไม้เท้านะคะการเริ่มต้นใหม่การงอกใหม่นี่นะคะก็เผยขึ้นมาแล้วบางทีอุ้ยน้องมดใหม่แล้วนะคะ พลังงานของการเปลี่ยนแปลงกระทันหันโดยการใช้ปัญญาของคุณนี่แหละนำทางส่องทางสว่างให้กับคุณ และการเริ่มต้นใหม่ครั้งนี้เป็นในเกณฑ์การเป็นจริงไม่ในทางที่ดีมันจะหมายถึงว่าคุณเองได้ดีแล้ว ไม่ชอบอวดอ้างไม่ชอบแบบ เรียนรู้กับการที่จะเติบใหญ่มากขึ้นไม่เหมือนกับคนที่อายุน้อยๆแบบโอ้มีอะไรก็อวดก็อ้างก็โชว์ก็อะไรเงี้ยตอนนี้คุณอยู่เป็นเรียนรู้กับการใช้ปัญญาในการจัดการกับทุกอย่างได้เป็นอย่างดีนะคะแม้ว่ามีปัญหาอุปสรรคแต่คุณมีเกณฑ์การได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆหรือมีโอกาสได้ทำอะไรใหม่ๆกิจกรรมใหม่ๆหรืองานได้งานใหม่ก็ได้นะคะ มาจากปัญญาของคุณความสามารถของคุณนั่นแหละนะคะความชาญฉลาดของคุณยิ่งคุณทำมากมาแล้วนะคะ8เหรียญ8เหรียญ เห็นไหมคะ8เหรียญคือนั่งทำงานยิ่งคุณขยันมากมันจะมาด้วยน้ำพักน้ำแรงของคุณร่วมด้วยก็ได้นะคะพลังงานนี้ความร่ำรวยมาแล้วค่ะ8เหรียญ จะมองไม่เห็นอะไรเลยเพราะว่ามันคือ location ที่ซ่อนอยู่นั่นเองเนี่ย <laughs> จริงๆสำหรับนี้แม่หมอได้มานานแล้วนะคะแต่ว่าแม่หมอไม่ได้เอามาเล่นสักทีไม่ได้เอามาอ่านไพ่ให้กับเพื่อนๆสักทีนะคะ8เหรียญยิ่งทำมากยิ่งได้มากยิ่งร่ำรวยเป็นถึงเวลาแล้วที่คุณจะทุ่มเทถึงเวลาแล้วที่คุณจะใช้ทั้งพละกำลังกายใจใช้ปัญญาของตนในการทุ่มเทภาคเพียรน่ะในการหาเงินหาทองของคุณจะผ่านทุกอย่างไปได้ด้วยดีนั่นแหละเพราะว่าเซนคุณจัดการกับทุกอย่างได้ไม่ว่าบางสิ่งมันอาจจะมีเกณฑ์การ หงุดหงิด ร้อนอกร้อนใจบ้างหรือว่ามีทะเลาะเบาะแว้งบ้างอะไรแบบนั้นแต่ว่าไม่ได้ร้ายแรงคุณเรียนรู้กับการอยู่เป็นในการใช้ Hermit เข้ามาตัดรอนใช้ปัญญาของตนน่ะนะคะไม่ใช้อารมณ์อยู่เหนือเหตุผล คิดวิเคราะห์และทบทวนกับทุกอย่างเป็นอย่างดีนะคะมีความเศร้าหมองนะคะ5ถ้วยนะคะ มีความเสียใจ นี่นะคะคอตกเลยทีเดียวนะคะเขาไม่ได้ล้มไปสมดเห็นไหมยังตั้งอยู่2ถ้วยแล้ว3ถ้วยนี้ล้มอยู่นะคะไม่ต้องวิตกกังวลนะคะปล่อยผ่านไปกับเรื่องอะไรที่เรา หากว่าบางสิ่งเราจัดการไม่ได้เนื้อการจัดการของเราเราก็ต้องยอมปล่อยวางแล้วก็ปล่อยผ่านไปในบางเรื่องบางราวนะคะ <coughs> ปวดหัวกุ้มเครียดวิตกกังวลด้วย9ดาบนะคะอาจจะแบบกินไม่ได้นอนไม่หลับวิตกกังวล น้อยใจเรื่องอะไรนะคะไม่แน่ใจว่าคุณจะ ในกรณีถ้ามันมี7ดาบขึ้นมาใช่ไหมคะยังหมายถึงว่าคุณเองอาจจะไปทำสุ่มเสี่ยงอะไรที่ จะทำให้เดือดร้อนภายภาคหน้านะคะเพื่อนๆดังนั้นก็ต้องระมัดระวังแล้วกันเพราะว่าอย่าลืมว่า7ดาบยังหมายถึงการทำอะไรสุ่มเสี่ยงที่เกี่ยวเนื่องกับกฎผิดกฎหมายด้วยก็ได้นะบางคนอาจจะหมายถึงงานเยอะ ทำงานเยอะแต่ไม่ได้เงินเยอะนะไม่ได้หมายถึงว่าเพราะมี6เหรียญขึ้นมาแต่ยิ่งคุณต่อให้จะได้น้อยแต่ยิ่งคุณขยันภาคเพียรสักเท่าไรก็ตามทีนะบางทีมันอาจจะได้ในระดับนึงแต่ว่าคุณเองอาจจะคาดหวังให้มันได้มากกว่านี้ก็อาจจะไม่ถึงขั้นที่คุณแบบคาดหวังเอาไว้นะคะแต่พอไพ่6เหรียญขึ้นมายังหมายถึงว่าการแบ่งปันที่ การได้รับส่วนแบ่งหรือการแบ่งปันไม่เท่าเทียมร่วมด้วยเพราะว่าถ้า ไพ่5ถ้วยกับ9ดาบไม่ขึ้นมาแล้วก็ The Tower ยังหมายถึงว่า คุณอาจจะได้ส่วนแบ่งหรือการแบ่งปันหรือการมีน้ำใจที่ให้กับผู้อื่นหรือว่าผู้อื่นให้กับคุณนะคะแต่นี่มันมีแบบ The Tower มี5ถ้วยแล้วก็มี9ดาบขึ้นมามันยังหมายถึงว่าคุณเองอาจจะต้องมีคู่แข่งและมีอุปสรรคและกุ้มเครียดวิตกกังวลกับสิ่งที่คุณจะต้องยื้อแย่งหรือแข่งขันให้ได้มาซึ่งผลประโยชน์ให้มากกว่าฝ่ายตรงข้ามนะคะ แต่จัดการได้นะเพราะว่าสตริงของคุณจัดการได้แน่นอนแล้วเรือคือ Hermit ขึ้นมาอีกยิ่งคุณเรียนรู้กับการที่จะ ใช้ปัญญาของตนนะไม่ใช่อารมณ์อยู่ในเหตุผลในการจัดการหรือคิดวิเคราะห์กับ แก้ไขกับทุกปัญหานะคะเพื่อนแล้วนี่คือการ3คทานะ Three of Wands คือการ ไปในที่ที่คือการวางแผนก็ได้การกล้าคิดกล้าทำแล้วกล้าออกไปจากความคิดรูปแบบเดิมๆยืนอยู่ตรงนี้แต่มองไปยังโลกอันกว้างใหญ่ที่คุณแบบลองไปดูสักตั้งหนึ่งลองทำดูสักตั้งหนึ่งอะไรแบบเนี้ยนะคะประมาณนั้นก็ได้ เป็นการมองการไกลก็ได้นะคะแต่ดูเหมือนว่าคุณเองอาจจะเป็นวางแผนเกี่ยวกับการมองการไกลหรือเกี่ยวกับการงานของคุณเพื่อ อนาคตไว้เรียบร้อยแล้วด้วยก็ได้ แต่ว่ามีปัญหามีอยู่เหมือนกันไม่ใช่ไม่มีนะคะแต่คุณจะฟันฝ่ากับทุกอย่างไปด้วยความเด็ดขาดการไม่ลังเลด้วยการตัดสินใจของคุณเนี่ยนะคะพลังงานของราชินีดาบนะคะ ไม่ลังเลต่อการตัดสินใจดุมากขึ้นเข้มแข็งและอดทนมากขึ้นและเด็ดเดี่ยวคือมีเหตุการณ์ให้คุณจะต้องตัดสินใจคุณก็จะตัดสินใจได้เป็นอย่างดี แต่ว่าอาจจะวิตกกังวลหรือว่ากุ้มเครียดบ้างเป็นเรื่องเป็นราวนั่นแหละเป็นเรื่องปกตินั่นแหละนะคะ โอ้ยแต่จะลงเอยไปในทางที่ดีทุกอย่างจะพบกับความสุขนะคะเพื่อนๆเพราะว่า10ถ้วยขึ้นมานะคะพลังงานของความสุขสมหวังเป็นความสุขที่สุขกายสบายใจผาสุขเลยรุ่งเรืองผาสุขนะคะเพื่อนสำหรับ10ถ้วย อย่าวิตกกังวลเพราะว่าโอกาสอันดีเรื่องราวดีๆที่คุณจะได้นะสิ่งปาฏิหาริย์ที่คุณจะได้พบเจอก็คือคุณจะก้าวข้ามผ่านพ้นกับทุกอุปสรรคแล้วก็จะรุ่งเรืองมีความสุขลงเอยด้วยการมีความสุขขึ้นอยู่กับการวางแผนและการจัดการของคุณทุกอย่างทำมากก็รวยมากขึ้นอยู่กับการกระทำของคุณเลยเรื่องของการเงินมาเรื่องของความสุขภายในครอบครัวมานะคะ การจัดการเรื่องของการงานอุปสรรคมีแต่จะผ่านไปได้ด้วยดีนั่นเองเดี๋ยวมาดูไพ่มูกันเดี๋ยวแม่หมอจัดไพ่ให้ใหม่กันนะคะ <coughs> ขออภัยนะทุกคนแม่หมอกินของทอดแม่หมอก็เลยอื้อมาแห้มอีกแล้วนะคะ ไพ่ใบแรกคือ The Hermit นะคะ นี่คือการเริ่มต้นใหม่ และนี่คือ9 8ถ้วยนะคะ Strength เพราะว่าเขาซ่อนอยู่แต่เขาเผยออกมาให้คุณได้เห็นแล้วว่าคุณจะรุ่งเรืองและมีความสุขนะคะด้วยการจัดการของคุณนี่แหละนะคะเห็นสายรุ้งทอประกายลิบลับมาแล้วนะคะคุณจะมีความสุข กับครอบครัวกับการงานอะไรทุกสิ่งลงเอยไปได้ยากลำบากเริ่มแรกกันนะคะเหนื่อยหน่อยมีเรื่องราวให้คุณต้องแก้ไขแหละแต่ว่ามันจะผ่านไปได้ดีและจะโล่งอกสุขกายสบายใจมาดูกันด้วยไพ่นิยมมูมามูกันนะคะว่ามูตรงไหนแล้วจะเป็นอย่างไรนะคะคุณจะพบปาฏิหาริย์ใดวาสนาบารมีของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะ ในช่วงนี้นะคะอุ้ยลืมบอกไปว่าคลิปนี้มีผลภายใน3เดือนนะคะเพื่อนๆ โอ้นะคะอนุสาวรีย์พระเจ้าตากสินมหาราชนะคะ ยุทธศาสตร์การกอบกู้ความเด็ดเดี่ยวนะคะโอ้ยไม่ย่อเพาะไม่ย่อท้อเลยพร้อมฟันฝ่านะกับอุปสรรคนะคะ ไม่ย่อท้อกับโชคชะตาชีวิตพร้อมสู้ อะไรที่คุณได้น้อยกว่าเขาหรือถูกกลั่นแกล้งหรือว่ามีปัญหาหรืออุปสรรคในรอบที่ผ่านมาเมื่อกี้นี้คุณพร้อมที่จะลุกขึ้นสู้พร้อมที่จะเด็ดขาดและไม่ลังเล เลยนะคะ แชกงนะคะความกล้าหาญชนะกับทุกอุปสรรคกำลังพลนะคะ อย่างที่บอกไปนั่นแหละคุณสู้ไม่ถอยแน่นอนนี่ก็เหมือนกันเหมือนกับการเป็นภาวะของการเป็นผู้นำแล้วก็พร้อมอยู่นักรบกองทัพหน้าพร้อมที่จะเดินทางออกไปต่อสู้กับทุกสถานการณ์หรือพร้อมที่จะลุกหน้าขึ้นไปจัดการกับทุกสิ่งเพื่อให้ได้มาซึ่งผลประโยชน์ในสิ่งที่คุณจะปกป้องแล้วก็รักษามันเอาไว้ได้นั่นแหละนะคะ พระแก้วมรกตค่ะเพื่อนๆการปรับตัวการปรับสมดุลหรือการเปลี่ยนแปลงความมั่นคงบรรลุเป้าหมายในสิ่งที่คุณตั้งใจเอาไว้นะคะสิ่งใดที่คุณต้องการก็จะเป็นไปตามนั้น ดูเหมือนว่าเด่นเรื่องของ ความรักภายในครอบครัวหรือคุณกับครอบครัวก็ได้นะคะครอบครัวของคุณหรือว่ากับผู้รักคุณก็ได้ ก็จะเป็นความสุขแบบสุดๆเลยแล้วก็ความร่ำรวยที่จะเข้ามายิ่งทำมากยิ่งรวยมากนะคะเพื่อนๆ8เหรียญ โอ้โหครูบาอาจารย์นะคะหลวงพ่อพระราชพรหมยานนะคะหรือว่าหลวงปู่ปานจะเรียกว่าหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะเรียกนะคะ การดำรงตนอยู่ในการปฏิบัติหลักธรรมตามคำสั่งสอนของพระพุทธองค์นั่นแหละนะคะเพื่อนๆเพื่อความหลุดพ้นบางคนอาจจะหมายถึงสำหรับเพื่อนๆชาวธนูนะการปฏิบัติธรรมของคุณอาจจะลุกล้ำและก้าวหน้าทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะเพื่อนๆเนี่ยสมถกรรมฐานนะคะ เป็นผู้ที่เพียรใครที่ย่อหย่อนก็ลองปฏิบัติดูนะคะเพื่อนๆแล้วก็ถ้าเป็นหลวงพ่อพระราชพรหมยานนะคะเพื่อนๆหลวงพ่อฤาษีลิงดำก็ จะโดดเด่นทางด้านการ คาถาเรียกทรัพย์นะคะเพื่อนๆก็คือคาถาเงินล้านนะคะของวัดท่าซุงนะคะจังหวัดอุทัยธานีนั่นเอง แต่ถ้าเป็น ภาวนาพระคาถาเงินล้านก็จะเป็นวัดท่าขนุนนะคะพาภาวนานะคะเพื่อนๆก็ลองไปดูแล้วกันใครที่จะปรารถนาเรื่องของความมั่งคั่งความร่ำรวยนะคะ โอ้หลวงพ่อทันใจทุกอย่างจะผ่านพ้นกับทุกอุปสรรคไปได้ทันใจเลยและจะสำเร็จสมหวังสุขกายสบายใจหลวงพ่อทันใจก็ย่อมรู้ดีอยู่แล้วว่า แม้นว่าใครไปบนบานศาลกล่าวหรือขออะไรก็จะสำเร็จได้ดั่งใจนะคะเพื่อนๆสมหวังทันใจสำเร็จโดยด่วนรวดเร็วนะคะ หลวงพ่อทันใจก็อยู่ที่เชียงใหม่หรือบางคนอาจจะแบบ บูชามาก็กราบไหว้สักการะบูชานะคะบูชาท่านทุกสถานที่ไปมูใครอยู่ใกล้ก็ไปมูถ้าเกิดใครอยู่ไกลก็มูทางอินเทอร์เน็ตเอาก็ได้นะคะสวดคาถาของแต่ละพื้นที่เอานะคะ บางทีองค์ที่ขึ้นมาเนี่ยอาจจะเป็นคุณเคารพศรัทธาแล้วเราก็สวดคาถาของท่านอยู่แล้วร่วมด้วยก็ได้นะคะ โอ้โหจะรวยไปไหนคราวนี้นะคะเพื่อนๆพระแม่ลักษมีนะคะปรางประทานทรัพย์นะคะความร่ำรวยสิ่งของมีค่าที่คุณจะได้การงานทำได้มากกว่าหนึ่งอย่างคุณจะเป็นบุคคลที่อยู่ระดับแถวหน้าเลยความสวยสดงดงามเป็นบุคคลที่ใจดีมีเมตตายิ่งให้ก็ยิ่งได้ความอุดมสมบูรณ์ความมั่งคั่งและความร่ำรวยของคุณจงเอาไปบางคนมีเกณฑ์การมีโชคลาภร้อยลูกน้อยก็ได้นะคะ ถ้าว่าแม่ลักษมีขึ้นมาความเก่งนะแม้ว่าคุณจะยืนด้วยลำแข้งของตนอยู่ตัวคนเดียวคุณก็เก่งได้คุณก็รวยได้ด้วยตัวของตนนะคะ พลังงานดีมากเลยนะคะเพื่อนๆแม้ว่ามีปัญหามีไหมมีแน่นอนนะคะแต่ว่าคุณจะจัดการได้ปัญหาเหล่านั้นมันมาจากใครมาจากภาวะของการที่คุณวิตกกังวลระมัดระวังเรื่องของการทะเลาะหรือว่าการไม่เห็นพ้องต้องกันนะการเห็นต่างนะคะเพื่อนๆอาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงกระทันหันขอแค่ว่าอย่าใช้อารมณ์อยู่ในเหตุผล The Hermit คือต้องใช้ปัญญาตนในการแก้ไขกับทุกสถานการณ์และความกล้าหาญการปรับตัวการปรับสมดุลเนี่ยนะคะและใช้หลักธรรมเข้ามาครองตนเหมือนกับ The Hermit นี่แหละนักบวชนะคะทุกอย่างผ่านพ้นกับทุกอุปสรรคไปได้ด้วยดีภายใน3เดือนนี้บารมีของคุณของเก่าผุดโผล่โดยภาวะใครที่ยิ่งทำใครยิ่งสร้างบารมีโดยการเพียรเนี่ยนั่งกรรมฐานนะคะเพื่อนๆเนี่ยฝึกกรรมฐานนั่งกรรมฐานของเก่าผุดโผล่ขึ้นมาแล้วลุกล้ำและก้าวหน้าบางทียังหมายถึงว่าคุณเองอาจจะ ดึงพลังงานของเก่านะโชคลาภของเก่าหรืออะไรแบบนั้นเข้ามาร่วมด้วยก็ได้นะคะแต่ แน่นอนว่าสำหรับชาว ธนูนะมีเกณฑ์การที่ ไม่ทิ้งทางธรรมแน่นะที่ขึ้นมาเนี่ยแต่ละองค์เนี่ยนะคะนี่ มีเนี่ยนะพระแก้วมรกตพระราชพรหมยานนะคะ หลวงพ่อทันใจเนี่ยนะคะ3องค์นี้นะคะโอเคนะคะสรุปแล้วพลังงานของชาวธนูค่อนข้างดีนะคะจะรวยบอกเลยว่าจะรวยแต่การรวยของแต่ละคนต่างกันใครอยากได้ความร่ำรวยมั่งคั่งก็ต้องเพียรที่จะสร้างทานบารมีนะคะอันนี้จริงนะจากการที่แม่หมอก็ตื่นเช้ามาใส่บาตรก็มีความคล่องตัวคือมีเงินมีขนมให้กินมากขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะนั่นแหละจากก่อนหน้านี้แบบโหแย่มากตอนนี้ก็เลยปรับเปลี่ยนลุกขึ้นมาปฏิบัตินะคะปฏิบัติมากขึ้นการให้ทานสร้างทานบารมีนั่นแหละนะคะ ทานศีลภาวนาต้องมาพร้อมกันทั้ง3อย่างนั่นแหละนะคะมันถึงจะเห็นผลจริงเห็นผลเร็วนะคะเพื่อนๆแต่ตอนเราทำเราก็ไม่ต้องคาดหวังอะไรนะคะก็คือความสุขกายสบายใจเราก็ทำในสิ่งที่รู้แหละว่ามันจะเป็นผลดีกับเราอะไรแบบนั้นนะคะอย่างที่บอกว่าใครอยากรวยก็ต้องหมั่นเพียรที่จะให้ทานสร้างทานหรือว่าเป็นบุคคลที่ ถวายปัจจัย4นะคะเพื่อนๆเป็นเช่นนั้นนะคะ โอเควันนี้หมอก็ต้องขอจบคำทำนายให้กับเพื่อนๆชาวธนูแต่เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอให้เพื่อนชาวธนูร่ำรวยมีความสุขนะคะ สุขกายสบายใจทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ นี่นะคะ บรรลุเป้าหมายกับทุกอย่างไปด้วยดี และไม่ใช่แบบ ช้าด้วยนะ นี่รวดเร็วเลยเหมือน The Tower นั่นแหละ การเปลี่ยนแปลงกระทันหันคุณเตรียมตั้งรับให้ดีแล้วกัน ความสุขและความร่ำรวยนะคะ โอเคนะคะ ไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสู้นะ บ๊ายบายนะคะ love ๆนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณที่มาติดตามรับชม ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูให้กับแม่หมอนะคะเพื่อนๆ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอให้สุขสมหวังดังปรารถนาทุกประการกันทุกคนนะคะ บ๊ายบายค่ะ